อะไรอีกคะลูก
ปลาหมึก
โอ้ยปลาหมึกย่างโอเคค่ะ
ปลาหมึกบิน
โอ้ โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูจะมาทำ เรื่องอาหารปิกนิกค่ะ
ปิกนิกอ่านปิ้งย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้น้องออนไลน์จะมารีวิวของเล่นชุดปิ้งย่างนะคะ เพื่อเอาไปปิกนิกใช่ไหมคะ
มีไฟ ค่ะ
โอ้โหไฟสีแดงมากเลยค่ะเพื่อนๆมีเตาปิ้งใช่ไหมคะ
มี เตาปิ้งค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้คือเตาปิ้ง อุปกรณ์เตาปิ้งนะคะ
มีที่เอาใจไปค่ะ
<laughs> ใส่ตรงนี้ก็ได้ค่ะลูก เดี๋ยวลองมาทำเตาปิ้งก่อนได้ไหมคะ
ได้
มีขาสี่ขานะคะ นี่เขาจะไม่ให้ เอามาให้สี่ขา ก็คือตรงนี้ก็คือเป็นไฟ ประกอบก่อน น้องๆก็ประกอบก่อนนะคะ นี่ อันนี้ใส่ขา เดี๋ยวแม่ใส่ขาก่อนนะ หาให้ก่อนลูก
มีถ้วยด้วย
มีถ้วยมีอะไรบ้างโชว์ให้เพื่อนๆดูลูก
มีไก่ด้วย
โอ้ อันนี้เป็นลูกชิ้นใช่ไหมคะ ลูกชิ้นใช่ อันนี้มีถ้วยด้วยใช่ไหมคะ
มี
มีเก้าอี
เก้าอี้
้
มีเก้าอี้
เอาขึ้นมาบอกเอาขึ้นมาข้างบน มีเก้าอี้ค่ะ
มีเก้าอี้นั่งกินด้วย
มีเก้าอี้นั่งกินใช่ไหมคะลูก เก้าอี้นั่งกิน3อันโต๊ะมาไหนโต๊ะ มีโต๊ะหรือเปล่า อยู่ตรงไหนตรงนี้ โอเค แล้วก็ อาหารเรามีอะไรบ้าง
มีอันนี้
อันนี้คืออะไร ไข่ปิ้งใช่ไหมคะ อาหารมีอะไรอีกคะลูก
มีชีส
มีชีส โอ้โห ชีสน่ากินมาก ออนไลน์ชอบชีสมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ปูอัดหรือเปล่า
ปูอัด
ปูอัดเหรอ อ๋อ น่าจะใช่ปูอัด สีม่วงด้วย โอ้โห อะไรอีกคะลูก
ปลาหมึก
โอ้ย ปลาหมึกย่าง โอเคค่ะ
ปลาหมึกบิน
โอ้ โอเค อันนี้แม่ขยับนี่มาให้
นี่ไส้กรอก
มีอะไร มีไส้กรอก โอเคค่ะ ไส้กรอก
ไม่ใช่ไส้กรอกหมู
ไส้กรอกหมู โอเคค่ะ มีอะไรอีกนะ
ไส้กรอก ไก
กับข้าว
่
มีไก่ ปีกไก่ปิ้งด้วย โอ้โห ปิ้งก่อน เอาปิ้งก่อน โอเค โอ้โห ดูนี่สิคะ ดูเตาปิ้งของพี่อะไรสิ โอ้โห ดูสิ อาหารเยอะมากเลย อันนี้คืออะไรลูก อันนี้คือข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโทษ
โชว์ข้าวโพดให้เพื่อนดูก่อน โชว์ข้าวโพดก่อน อันนี้คือข้าวโพด อันนี้คืออะไรลูก
มะเขือ
มะเขือ โอเคค่ะ มาย่างด้วยกัน วางได้ไหม วางได้ไหมลูก วางได้ไหมคะ วางเลยค่ะ โอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วต่อไปปิ้งก่อนก็ปิ้งปิ้งปิ้ง ใช้เวลาสักระยะหนึ่ง กับไก่อย่างนี้ลูกกับไก่ก่อนให้มันสุกทั่วๆนะ โอเคให้มันสุกทั่วๆนะคะ โอ้โหน่ากินมากดูสิเริ่มเหลืองแล้วหอมด้วย หอมจังหิวแล้วเนี่ยโอ้ยท้องร้องหิวมากเลย สุกหรือยังคะ
แล้ว
โอเคค่ะขอกินหน่อยค่ะใช่ค่ะน้องๆนี่เพื่อนๆคะดูสิคะโอ้โหนี่ อันนี้จะเป็นไข่ปิ้งใช่ไหมคะกับชีส หอมมากๆเลยเดี๋ยว น้องลายชิมสิ
อร่อย
อร่อยมากโอ้โห แล้วก็มาเสิร์ฟบนโต๊ะอาหาร เสิร์ฟบนโต๊ะอาหารนี่ค่ะโอ้โหก็จะมีคนนั่งกินเยอะเลยค่ะเขาบอกว่าอร่อยมากร้านปิ้งย่างร้านนี้อร่อยมากนะคะ ต่อไป เอาลงก่อน
เอามีดคือเอามีดสับ
อ๋ อเอามีดสับอะไรดีสับชีสเหรออ๋อสับไปเลยค่ะสับไปเลยโอ้โห
มีดสับสี
โอ้โห สับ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  พอแล้วชิ้นเล็กๆอร่อยอร่อยสับไก่ให้ด้วยสับไก่ให้ด้วย สับไก่สับตรง สับในใจ
ไอ้นี้ก็ได้
ได้สับข้างล่างก็ได้ค่ะ โอ้โหหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแม่ค้าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ โอ้ โอเค โอ้น่ากินมากเลยค่ะอ่ะต่อไปอยากกินปลาหมึกบ้างค่ะอยากกินปลาหมึก
ปลาบูยังไม่ฉุด
ยังไม่สุกเหรอคะอะไรที่สุกบ้างคะตอนนี้ ปูอัดหรือเปล่าคะ
ปูอาฉุดแล้วค่ะ
เอาปูอัดดีกว่าค่ะปูอัดค่ะ
เดี๋ยวจะใส่จานก่อน
ค่ะเอาใส่จานให้หน่อยค่ะ
แล้วก็เอากันนี้ฉุดแล้ว
โอเคค่ะ โอ้
วันนี้ก็ฉุดวันนี้ก็ฉุด
ไส้กรอกก็สุกแล้วคะ โอเคโอ้โหน่ากินมากเลยสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ แม่ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
กับน้องด้วยโอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ของน้องออนไลน์ก็จะขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องออนไลน์ก็จะมารีวิวของเล่นใหม่นะคะรอติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้น้องออนไลน์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้องออนไลน์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย